นี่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 โอ้ยคือหลายตัวเนี่ยเออเอา
พี่ โอ้
เต้นส่วนกันอยู่
หาย
นู่นนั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 ่นทางหลังหลังหลัง
นั่นนั่น
อยู่นี่ละเดี๋ยวเอาตัวนั้นไว้ก่อนจะค่อยจับจะสิฐานะพี่
ผ่าน
พี่เร็ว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  ตกถือเกลียวเด้อ เร็วเร็วเร็วได้ยีดอกได้ยีดอก ปั๊บ กลับหลังแล้วกลับหลัง จับเลยเอออย่าไปเสี่ยงอย่าไปเสี่ยงป๋า
ไก่สะน้ำ
เดี๋ยวเขาเต้นแล้วเขียนเขาสิเสียชีวิต มันขบเขียดด้วยครับผม ได้ปะ
ได้สองตัวเลย นี่ หมูใหญ่
เขียดอีโมตัวใหญ่ๆ
สองตัว
มื้อนี้มาสองคนเด้อครับผม
จ้า
สาวเจยบ่ได้มาสาวเจย
สวัสดีค่ะ
ก็สวัสดีพี่น้องเด้อครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆท่านนะครับ เจอกันกับเฮาสองคนพี่น้องมื้อนี้
มื้อนี้มาสองคนค่ะสาวเจอเพิ่นพักผ่อนเนาะ
พักผ่อน
จ้า
เมื่อยหลาย เมื่อยแห้งก็เลยบ่มา
<laughs>
<laughs>
ว่ามันบ่เฉิด
มาเนี่ยสองโต
เจอก็คุบมาได้
จับมาแล้ว ตัวหนึ่งน้ำมือเนาะ
เป็นสี่
สี่ตัว
เป็นหมู่
โอเค
โอ้โห เสียแถวนี้หลาย
ใส่ได้บ่ ที่บ่ตายบ่มันนี้มันสิถือไว้ซอย
จ้า
ยังยานเพิ่นตายอยู่ พี่น้อง FC ว่าให้ตัดขวดตรงโคกพอดีย่างหาขวดตรงโคกบ่ได้มื้อเช้า
หาเฟืองมาใส่
รับเครื่องปลุกเอา แดดดีที่เก่าเด้อครับผม
แดดแห้ง
เดี๋ยวน้ำใส่เพิ่นเนี่ย โอ้แดดดีครับพี่น้อง กลับมาหาใกล้ๆบ้านเลยครับผม บ่ได้ไปไกลหรอก ลุยกันต่อครับ ว่า
ตายไปวะ
แม่เขาเต้นไปไกลหรอบ่
อุ่นนี่
ได้อยู่นะเออนี่เอา
ไข่
ใส่ <laughs> ได้บ่
แน่หรอวะ
ใส่แตกแล้วว่าคือ
นี่
สาวเจยบ่ได้เต้นคุบแบบนี้แล้วเต้นคุบทั้งโตเลยเด้
นั่น ว่า
นั่นนั่นนั่น
เจ๊เป็นจังสี่
เขาก็ ย่านคือเฮาล่ะ
เฮ้ย
พยายามเอาชีวิตรอด่ด้วยกันล่ะ
นี เอาตัว
ก็เขาเป็นอาหารของคนเด้อพี่น้องว่าง่ายๆเนาะ ก็เป็นอาหารของเฮา อีกบ่กี่เดือนก็ได้หากินเห็ดแล้วล่ะพี่น้องช่วงนี้กินกบกินเขียดกัน ติดเขาเยาะเขาเยาะอยู่นะ ไว้แห้งก็ได้เขียดนี่ ได้บ่
ได้ นี่
เออนั่นนั่นนั่น
เอา เอา
นั่นพี่พี่
อุ๊ย
คุบถือเกี่ยวตะของเด้อ เห็นบ่
ไข่
เขาก็อยู่ในนี่ละ
ป๊าดขนาดคุบถือกันนะ
พี่ หยุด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 มาทางพี่ทางหน้า ต้องจับแม่นๆจับเขียด
เห็นป่ะ
พี่พี่พี่ พี่เขากลับคืนมาทางพี่แล้ว
ใช่ โอ้ เป็นเขามือพอดี
เออ ว่าสิได้เพิ่นแต่ละโตเด้อพี่น้อง
ลีนออก
เห็นโตใดก็บ่ได้ว่าสิจับเอาได้ง่ายๆปานใดเด้
ลีนออกเลย
อือ
นะ
บ่บ่
โอ้
หญ้าหลายปานนี้
โตบังไง ไปทางใดล่ะ โอ้
ได้บ่ <laughs> ขี้แตกแล้ววะ ใส่เขียด
เอา
เอา
อุ้ย
นี่เออนั่น
อุ้ยเขาดูด
เขาดูดเขาดูดเห็นบ่
เฮ้ยเนาะ
เออ
หลากข้าวมาเลยอะ เขียดไหม เขียดตัวใหญ่ดีขนาดเลยพี่น้อง ขาวจั๊วะตัว ดุดยุดยุดยุดอยู่นี่เอง
ดูดเร็ว
หาย
ไปนั่นพี่พี่เอา อืมอืม อืมโอ้จักตัวใดเป็นตัวใดบุ เต้นส่วนกันอยู่
โอ้ หลายเถบันโอ้ นี่ บ่แม่นต้นนี้ได้บ่หัน
คนละตัว
คนละตัว ตัวนั้นรอด
ไปจ่อย
เอา โอ้ย
ได้บ่เอาได้บ่เอาได้บ่นั่นนั่นนั่น ก็บ่ได้ว่าจับง่ายปานใดเด้ เขาตัวน้อยเนาะเออ
เป็นหมื่น มึง
เต้นลบไปลบมาเนาะ แต่มันตะคองเต้นได้คือจังเขียดที่ปีๆไป ขาสั่นๆจักเต้นได้ไกลขนาดนั้นอยู่ใต้นั่นแหละใต้บูธนั่นละ
เป็นดี แน่ เป็นเขาบูดเลยบาน
เห็นบ่
ไห
ไปอื่นแล้วอยู่หั่นนะก็เต้นเข้าหันได้ล่ะ
มันตายแล้ว
มันตายแล้วนั่นดินั่นๆๆๆเออ
เขียดลายอีหลี
เขียดหลาย
อหย่าง
เห็นดินปูดๆบ่ได้พี่น้อง
เป็นไง
ว่าแต่ปูดกบ เอาไปมาค้นหาก็เริ่มสับสนกันเด้อบัดนี้ ที่ดินไหนหลุดจากล้อรถเกี่ยวไหมหลุดปุ๊กลงเนาะ
บ่อยู่สูงดอกกบ
กบบ่อยู่ดอกแบบนี้ต้องอยู่อีกแบบนึงอีก
ท่าน
เอาใส่ไว้
นี่
นี่เห็นบ่นี่นั่นโอ้นั่นตัวน้อยตัวน้อยปล่อยเพิ่นไปซะ
พูด
ตัวน้อยได้บ่
บ่หน่อยได้นี่
บ่น้อยบ่
บ่ท่านเขาดอก
บ่ทันบ่ทัน
เร็วแห้ง
หาหม้องใหม่
เต้นส่วนสนามที่โอ้โอ้ โอ้แน่นอนอีหลีเว้ย
อยู่ในนี่แล้วนี่ นั่นนั่นนั่น ได้บ่
นี่
อู้ตัวงามตัวนั้น
สวยงาม
ถ้าเป็นกบนี่ใส่ยางงามเด้เนาะ
เดี๋ยวไม่ได้ตัวงามๆตรงๆ
ตกถือเกี่ยวเด้อ เร็วๆได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก
โอ้ตัวบักใหญ่
ได้บ่
นี่
นี่อู้ตัวงาม้
โอ ขาวจั๊วะเลย
ใส่งามเลย
สองโตคนใด
อยู่นี่ละ ดู ข้าวเดียวได้มกหน่อยนึงล่ะ
สองตู้ ไปทางใดบุ นั่น
ได้บ่ ตบเขาแห้งแท้
ได้ ตัวบ่แห้งบ่อยู่ เขาเร็วแห้ง เอาอีก
นี่ดิตัวไหน
เน็กไว้เลย
นี่อู้ตัวงามตัวนี้
ยื้อสอง
สองแต้ม
โทกันเลยเนาะ
แม่น ท่านบ่ หายจ่อย
นี่แหละ ไป
นี่ดิ รอดยาก ลูกมันรั่วๆเลยพี่น้อง
มันคูบัววัดดี
วันน้องแป้งก็มาได้สาวแป้ง มาจนบ่ายสาม <laughs> ว่าได้กบตัวหนึ่งก็ได้เขียดจักตัว7-8ตัวบ่
มาคำ
มาคำ ติดธุระ
นี่ <laughs> โอ้เขียดแม่
ตัวงามเนาะ
ตัวใหญ่ตัวงามคัก ตัวเปียงบ่
บ่ บ้าน
หาเลยหุ่น
ยืนยึกยึกอยู่นี่ นั่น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 เออ นั่นนั่นนั่นเออสองนี่
อี
ใส่ใส่ลุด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  จับไปดิ ข้าวเดียวได้หมกละ หมกใส่ปีกล้วยจักสองหัวเนาะ สองปี
เขาง่ายนำเลย
นั่นอู้อู้
อุ้ย
ไงเลยตัวนั้น ได้บ่อู้ดีนี่นี่
ไปแล้วบ่ทัน
อยู่นี่ละอยู่นี่ละเดี๋ยวเอาตัวนั้นไว้ก่อนจะค่อยจับจะผิดถนัดพี่พี่เร็วเร็วเร็ว ได้บ่
ไหน
ใส่ ได้ ขี้แตกแล้ว
ปากคาบ
เออ นี่ ไปเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
วันนี้มันหลายเถอะ
เดี๋ยวสัตว์เจมานี่แตกโคบๆเลยนี่
ม้วนเลยแล้วนี่ เครื่องหน้าหนา
นั่นละอยู่หันละอยู่น้ำมือนั่นแหละ
โม
บ่ทันไปใส่หน้า ไปจ่อย
รุด
ไป
รุดเร็วคัก แม่บ่ทันเลยเนาะ เดี๋ยวอีกที ฮะ โอ้ย
เออ
เล็ก
นี่คือขาพอดี
อย่า โอ้กำลังกางเกง
โอ้ข้าวเดียวได้หลายแล้ว มื้อนี้ถึงว่าแดดเปรี้ยงๆแต่ว่าอากาศก็บ่ได้ว่าแบบร้อนแบบแห้งเด้อครับผมเพราะว่ายามเช้าเพิ่นยังอากาศเย็นๆอยู่
เป็นลมอยู่เนาะ ช่วงบ่ายนี่จังสิแห้ง
ยังได้สัมผัสอากาศหนาวอยู่
โอ้โห ไหน
เห็นบ่
ไหน ทุกๆเพิ่นอยู่ได้ว่าหัน ยังบ่เขียด ไห
ได้บ่ เข้ามาทางแล้ว
พี่ปูน
นี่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 โอ้ยคือหลายตัวแท้เออเอาเต้นส่วนกันอยู่
ไห
นี่น้ำมือนี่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  เออนั่น
ไปปุ่นก็มี
นั่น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 ทางหลังหลังหลัง
นี่
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจับยาก
โอ้
เดี๋ยวมือบ่ว่างจับบ่สะดวกเอาไว้ก่อน
เขียด
แต่โตงามเลย ถือว่าใส่ไงเด้อครับนี่
ปาดปาด
บ่ทันพอกบพอโตเด้อพี่น้องพอตะเขียบ นั่นนั่นนั่นเออนั่น
ไป
นี่แหละ นั่น
บ่พลาด
เดี๋ยวสิไปเบิ่งหม่องกบอยู่ดอก
มาอยู่จุ่มกัน
มีหม่องหากบอยู่แต่ไปบ่ทันฮอด ปั๊บ กลับหลังแล้วกลับหลัง
นี่ โอ้ หลายเถอะ ไปทางใดนี่
อยู่หั่นละ
ใส่เฟืองมัน
เฟือง
หลายนี่
แม่นเขาก็อยู่ในเฟืองสิล่ะ
เด้อมีบ่ที่กล่อง
นั่นดี
มันบ่
นี่เทียบทุกกองแล้วสิจับเขาได้บ่คั่นล่ะ
ห้อยเขา ตีง่ายอยู่กับคือกัน
เขียดนะ ที่ง่ายคือกบแล้ว
อีพี่น้อง
ไป
เอาเกี่ยวเกาะสาไงขึ้นแล้วอยู่ฟังพี่ฟังพี่
พอกบแล้วพี่น้อง กบแล้ว
มือตาแล้วมือตาเดียว อู้
อีบ
ป๊าบ
ได้กบแล้วโอ้เหลืองอีหุ้ย
หมานอีกหาย นะ แต่สิบ่ได้
แต่สิบ่ได้กบตัวมันนี่
<laughs> อย่าไปเคียมาพวกกูเขาง่ายหายกู
คู่อยู่ไกลบ่ หาดีๆเด้อกบดันออกได้เด้
แต้มหนึ่งแล้ว กบแต้มหนึ่งแล้วจ้ะ
ห้อยหนัง
พี่น้อง ห้อยเขานั่ง
นั่งอยู่หัน
นี่มาอยู่นี่
มันใหญ่มากพี่น้อง
ก็ว่าแมนแล้วนี่แมนบ่
หูใหญ่ปานนี้สิตัวใหญ่เด้อนี่
ปาด
อู้ ปาด อู้ ระวังเด้อ อากาศร้อนจับเลยอย่าไปเสี่ยงอย่าไปเสี่ยงไป
ไก่สะน้ำ
บักงาม <laughs> อีอย่างงาม
เบิ้ง
เวลา
น้อง
อีงามคักเวลา
โอ
อู้เหี่ย้ว
ว่าอยู่ว่าไงเขานี้บักไงฮะ เขาจะโผล่ค่ะพี่น้องอยู่ไกลๆกันเบิ่งว่ะ
เนาะ
เบิ่งโผล่เขาไหม
ปูบักใหญ่หนึ่ง
ปาด
มานแล้ว โอ้ยาดเขียดตายเด้อบัดนี้ถือกบ เต้นใส่
ตายแล้ว
เอาโอ้หมานคักหมานเนี่ยพี่น้องบ่เขียบักหลายเลย
ตรงตรงโตนต้องเขียต้องกุ๊บ ปาด
พอจ่อยกบใหญ่ ว่าแต่สิบ่เห็นดอกแล้วเห็นแต่ห้อยเพิ่นนั่งหลายเติบแต่ว่านำหาตัวกำลังเห็น จักสิแม่นตัวนี้บ่คะล่ะ
หลายโตอยู่แต่ที่
ที่มีหลายตัวแต่นำหาบ่เห็น
ตัวบักใหญ่เลยเขียดอีโมพี่น้อง กบไปทั้งเขียดเลยมึง สองตัวเลย
เดี๋ยวโตไปเยอะ
ได้ทั้งสองเลยแล้วลุงหูป่านนี่นี่
โอ้กบตัวนี้
เอา
<laughs> ว่าตะเขียด
โอ้ยกบน้อยว่าแต่เขียดแมนบอกกบไม่เขียด
กบหน่อยกบหน่อย กบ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 หน่อย คือเขียดวะเนี่ย
โอ้ยเนาะ
กบเลยที่ตัวใหญ่ปานนี้
กบ
คือมันเขียดตัวใหญ่ปานนี้เนาะ
แต่เขียดอีหมูใหญ่
<laughs> กบน้อย พูดเอ้ยเร็วคัก ได้บ่ <laughs> นี่จะตัวใหญ่แต่เต้นออกตั้งงามๆเลย
โอ้เร็วแห้งเลยติดสานำเนาะ
ติดสานำ
เล่งใส่แต่สาเลยเนาะ
เขาคงมองไป
เขียด โอ้ง่ายกบแล้ว เมียนบ่เฉิด
อันดียังสิบ่เมียน
อุ้ย กบน้อย
กบน้อย กบน้อยกบน้อย
บ่หน่อยดึก
แม่นบ่ ไอ้ห้อยงัวห้อยงัวเขาย้ำ
ก็อยู่แน่นแห้งเถอะ โอ้ยห้อยงัวเหยียบเพิ่น
งัวเหยียบ เขาก็สู่อยู่เนาะ
เหยียบง่ายเพิ่นจนแปดแปด
โจกขึ้นมาเลย
หือ อู้จะจึงรับสนิทอะเถอะ
อือหนาว่าได้กบสี่ตัวจ่อย้
อุ ย ตัวงามๆนี่จ้ะ
ห้อยงัวเขาเหยียบห้อยงัวห้อยควายเขาเหยียบไงเขาจมลง
หมาน
มาแล้วมัน
อู้ กบต้องเขียดมาแม่เป็นกิโลพุ่นบ่
เอาเฟืองยกเฟืองขึ้น
เอา
อหย่าง
ก็เขียดคือออก
บ่ได้ออกดอกเอาใส่ไว้ ตัวเดียวหั่นล่ะ
นะพี่น้อง
ได้เวลา
เวลา
มื้อนี้ถือว่าได้หลายเด้อครับผม พูดนะ
หมานแห้งเนาะ
เอาล่างกับคูนำ
โอ้เดี๋ยว
เขียดที่หมูมันสิเป็นกิโลอยู่บ่นี่ ถ้ากบถ้าเขียดนี่ พูดนะ อย่าเขาเต้นแล้วเขียดเขาสิเสียชีวิต
ปาด ได้หลายกว่าถุงมือ
ได้กบใหญ่ตัวหนึ่ง
ใหญ่ตัวหนึ่งกบโอ้กบใหญ่สอง สามผุดแล้ว
กบหน่อยตัวหนึ่ง
กบหน่อยตัวหนึ่งเป็นสี่ค่ะแล้วก็เขียดหมู นะ
ขวดใหญ่ๆเอาขวด กบกับเขียดแยกออกจากกันของเนาะ
เหงาเบิดแล้วคือ
ยังบ่เห็นดอกพี่น้องเห็นแต่อยู่ในหันหลัง ถือว่าหลายอยู่มื้อนี้มื้อนี้หมานอยู่ครับมื้อนี้
เขียดขึ้นกบ มันแห้ง
ใส่ไปเลย
เขียดหลายเลยตัวใหญ่ๆเขียด นี่ก็หมานอยู่ค่ะ
ครับผมได้กบ 4ตัวเนาะมื้อนี้เนาะ
ได้เวลาแล้วกลับบ้านเฮาบายแล้วเนาะ
เขียดนี่บ่สามารถนับจำนวนได้
จ้า
ไปเดี๋ยวกลับบ้านครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ